สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนนะครับโยผมมือเก่าเลยครับ จ้านเต๋าโยช่องเต๋าสายกลางนะครับพี่น้อง ช่วงนี้เฮ็ดเกี่ยวกับบั้งไฟเนาะครับเนาะ นี่เนาะครับบั้งไฟสี่สิบเซนเนาะ มื้อนี้สิมาบอกว่าเฮาสิแบ่งห้องเหล็กจังได เฮาสิแบ่งห้องเหล็กจังไดเนาะครับนี่ห้องเหล็กบั้งไฟจักห้องมีจักห้องเนาะครับบั้งไฟมันสิไปดี บางคนเพิ่นก็ใส่สองห้องสามห้องแล้วแต่เนาะครับความ ความมักของแต่ละค่ายเนาะครับเนาะ มื้อนี้ผมสิมาควงควงให้เบิ่งนำเนาะครับเนาะ ควงเรานี่สำหรับ หนวดกุ้งเนาะครับเฮาสิใส่หา เวลาเฮาสิมัดออกนี่เนาะ ก่อนสิเฮาสิมัดหางเฮาใส่ควงบั้งไฟไว้เนาะครับเนาะพี่น้องควงต้นควงควงบั้งไฟไว้เนาะครับเนาะ มีสว่านเนาะครับนี่อุปกรณ์เนาะ เหล็กควงมีอยู่สี่เหล็กเนาะครับเนาะ อันนี้เปิดดากเนาะครับเปิดดาก เปิดดาก สิบ สิบมิลครึ่งเนาะครับเนาะสิบมิลครึ่ง ต่อไปเหล็กที่สอง แปดมิลเนาะครับตัวนี้แปดมิล ต่อไปเหล็กที่สามไฟกินเนาะครับ อันนี้หกเนาะครับหก อันนี้เหล็กข่วงไว้ยอดหื้อข้อเนาะครับนี่ ตัวนี้ สามสามมิล สามมิลเนาะ แล้วสิแบ่งแบ่งห้องเหล็กให้เบิ่งเนาะครับพี่น้อง เขาเกาะเกาะจากเกาะจากหัวนี่มา นี่เนาะครับ เกาะจากหัวมาสามเส้นเนาะ เกาะจากหัวมาสามเส้น แล้วก็วัดจากสามเส้นมา คือว่าตัวนี้เป็นข้อหรือว่าบางคนเขาเรียกว่าเป็นยอดเนาะครับ หกเส้นเนาะหกเส้น แล้วก็จะวัดจาก ที่หกเส้นไว้ วัดลงมาเป็นสิบ สิบ เป็นหกมิลอันนี้เอิญไฟกินเนาะครับต่อไป วัดจากสิบเส้นตัวนี้มาอีก วัดจากสิบเส้นตัวนี้มาเขาว่าเป็นไฟร่องเฟืองเนาะครับเนาะต่อไปก็เป็นเฟืองเขาก็ปล่อยเลยครับปล่อยยาวเนาะ เดี๋ยวสิวัดให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะ นี่เนาะครับสิวัดให้เบิ่งเนาะครับเนาะ เขาเกาะจากหัวมาก่อนเนาะครับ เขาขีดไว้บนนี้เนาะครับนี่สามเส้น <coughs> ขีดไว้สามเส้นเนาะครับบัดนี้เขาก็วัดจากสามเส้นมานี่เนาะขีดไว้ เป็นหก ขีดขีดหกเส้นเนาะครับนี่เป็นยอดหรือว่าบางคนเอาเอิ่นเป็นข้อเนาะครับตัวนี้เป็นหัวเผาเนาะครับหัวเผาหัวเป่า หัวหลังเล่าเนาะบางคนเขาเอิ่น บัดนี้เขาไว้ได้หกเส้นแล้วเนาะครับนี่เขาก็วัดจาก จากหกเส้นมา นี่เนาะขีดเป็นสิบ อันนี้เป็นเหล็กหกมิลเนาะครับนี่หกมิล ตัวนี้ ตัวนี้แปดเนาะครับ เขาบัดนี้มาวัดมาถึงสิบแล้วเขาขีดไว้เนาะครับ ขีดไว้ บัดนี้วัดจากสิบเส้นลงมาอีกสิบเส้นเนาะครับ นี่ ขีดบัดนี้อีกเนาะครับ เหลือเหลือสุดท้ายต้นหอดหอดเถื่อนเนาะนี่หอดเถื่อน ปล่อยไปเลยครับนี่ตัวนี้เหลือเท่าไหร่ก็ช่างมันแค่เอาห้องละสิบห้องละสิบเนาะครับนี่ บัดนี้เวลาเราสิจุดเราก็วัด วัดจากเกาะจากหัวมาก็ได้ครับ บางคนเพิ่นก็สิบสองเนาะบางคนก็สิบสาม นี่สิบสามก็คือว่าบัดนี้เนาะครับนี่ บางคนก็สี่สิบสองครึ่งเนาะครับสิบสองครึ่งสิบสองเนาะ แล้วแต่เนาะครับ สาม สามมิลเนาะครับ ตัวนี้ไฟกินหกเนาะครับ ตัวนี้ไฟร่องไฟร่องเฟือง แปด ตัวนี้เฟืองเฟืองเนาะปล่อยไปเลยครับเหลือเท่าไรสร้างมันเปิดบางคนเพิ่นก็ใส่ วัดเกาะจากหัวตัวนี้มาสามเนาะครับแล้วก็ข้อเป็นหก บางคนก็ วัดจากนี้มาแบ่งครึ่งก็ได้เนาะครับนี่บางคน ครึ่งหนึ่งของจากที่จากตัวนี้จากหกเซนเนาะวัดมา เฮ็ดสองเหล็กเนาะครับนี่ วัดครึ่งแล้วก็แบ่งครึ่งแล้วแต่ค่ายเนาะครับบางค่ายเพิ่นก็เฮ็ดบ่คือกันเนาะครับแต่สำหรับผมนี่ ผมลองเฮ็ดสี่เหล็กเบิ่งครับเดี๋ยวสิเฮ็ดแล้วได้สิ ควงแล้วก็สิมัดมัดแล้วก็สิ จุดมื้อใดก็ให้พี่น้องโปรดติดตามเนาะครับเนาะเดี๋ยวผมสิควงให้เบิ่งเนาะครับ ขั้นแรกเฮาสิ ควงแต่ดากมาก่อนเนาะครับนี่เฮาสิใส่ตัวเปิดดากก่อนเนาะสิบมิล เฮาก็สิวัดจากนี่เนาะวัดจากเส้นตัวนี้ มันอยู่ไหนซะเฮาเอาเลยเฮาเฮาก็ไขไปถึง ไขไขไปถึงเส้นนี้ครับเนาะแล้วสิไขให้เบิ่ง นี่เนาะครับเฮาควงไปถึงเส้นแล้วเฮาก็พอเนาะนี่ถึงเส้นแล้วแต่ตำแหน่งแล้ว เส้นที่เฮาขีดไว้เนาะครับนี่ เฮาก็เอาออก ต่อไปเป็นเลขสองนะครับแปดมิล นี่เนาะครับวัดให้มันถึงนี่เนาะ ถ้าวัดให้ป้ายตัวนี้มันมาถึงเส้นนี้เนาะ บัดนี้เราก็เลื่อนทุกเรื่องย่างยืดไปหอดพุ่นเนาะ เดี๋ยวไขเลยเนาะครับพี่น้อง นี่ นี่ครับเอายางยืดให้มันไปจากถึงเส้นนี้เนาะ เอาไขควงไปเลย นี่เนาะครับเอาควงถึงหอดสงยางไอ้ยางยืดแล้วเนาะนี่ นี่ ถึงก็ว่าเอาเอามาเทียบเบิ่ง นี่เนาะครับเสมอแล้วเนาะครับบัดนี้เขาก็พอแล้ว ต่อไปเป็นเลขสามเนาะครับ เลขหกมิล เราก็เอาวัดที่เราเลยครับ ให้ป้ายตัวนี้มันจุเส้นเนาะ แล้วก็เลื่อนเลื่อนย่างยืดเอา ควงเลยครับควงให้มันหอเส้น ควงให้มันหอเส้นนี้เนาะ นี่นะครับถึงถึงแล้วถึงตำแหน่งเฮาแล้วเนาะเฮาเอาเสียออก ก็วัดเบิ่ง ได้แล้วเนาะครับต่อไปเหล็กสุดท้ายเนาะเหล็กยอดเหล็กซี เหล็กตัวนี้เนาะครับนี่ เฮาใส่ดอกสว่านคือว่ามันมันไปมันเข้าง่ายเนาะครับนี่ เอาวัดถึงถึงแค่เส้นก็พอหน่อย เราก็เลื่อนย่างยืดไปเนาะ เอาเลยครับ เวลาติดเฮาเคลียร์เขียวจังซี่เนาะครับมันไขง่ายกว่า กว่าที่เฮาตีเนาะ ถ้าเฮาบ่ใส่ดอกสว่านก็ ถ้าเฮาบ่ได้ใส่ดอกสว่านเฮาก็เอา ตีเหล็กแบนๆก็ได้เนาะครับพี่น้อง นี่เนาะครับถึงเสร็จแล้วนี่ ถือว่าพอแล้ว บัดนี้ เฮาควงเสร็จหมดแล้ว ถือว่า สำเร็จการกระบวนการแล้วเนาะครับพี่น้องต่อไปเฮาสิไปถึงเวลาการมัดเนาะครับนี่เล้าหางเล้าหางเฮามัด เฮาเฮามัด เฮาสิมัด นี่เนาะครับมัดแบบนี้ นี่ บางคนว่าโอ้ขออาจารย์อาจารย์ครับหนวดกุ้งอาจารย์คือมันงามแท้เนาะ หนวดกุ้งผมบ่ได้ต้มเนาะครับนี่หนวดกุ้งคือว่าเป็นไม้ ไม้สร้างไฟธรรมดาเนาะครับ ไม้หางบั้งไฟทอสองแหละครับแต่ว่ามาตัดเอาเอาตัวอ่อนเนาะครับเฮาอย่าเอาตัวแก่หลายนี่ เฮามาเฮาก็มาดัดคือเก่าเลยครับ ที่ผมรีวิวแทนแทนดัดหางบั้งไฟแหละครับเอาตัวนี้เลยครับหนวดกุ้งเฮาก็เฮาก็ดัดได้เนาะครับพี่น้องหนวดกุ้งหนวดหางบั้งไฟเฮาก็ดัดได้เนาะครับนี่ บางเออ เฮาขายเฮาควงเสร็จแล้วเฮาก็จะเตรียมมัดเนาะครับเนาะพี่น้อง สุดท้ายนี่ก็บ่มีหยังหลายเนาะครับพี่น้อง ขอตัวลาเพียงแค่นี้เนาะครับเนาะไว้เจอกันคลิปหน้าว่าสิเป็นผมสิได้เฮ็ดหยังลงให้พี่น้องให้เบิ่งเนาะ สวัสดีครับ